ถูกฟ้องคดีผิดสัญญาเงินกู้เนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยเขาจะสู้คดีกันยังไงนะครับจะมีเทคนิคหรือวิธีการหรือขั้นตอนยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับทนายกฤษดาจะเล่าให้ฟัง สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับทีมงานทนายกฤษดานะครับจะพามาพบกับหัวข้อที่ว่าถ้าท่านเนี่ยถูกฟ้องคดีผิดสัญญาเงินกู้เนี่ยท่านจะมีเทคนิคในการสู้คดียังไงนะครับและเขาสู้กันว่าด้วยเรื่องอะไรบ้างนะครับปกติแล้วนะครับคดีผิดสัญญาเงินกู้เนี่ย ตามปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยร้อยละ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคดีเนี่ยจะมีในส่วนของพยานหลักฐานเรื่องของสัญญาเงินกู้นะครับหรือมีหลักฐานในแชททางไลน์นะครับในการฟ้องในการผิดสัญญาเงินกู้คดีผิดสัญญาเงินกู้เนี่ยทนายกฤษดาบอกว่าตามปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นคดีแพ่งประเภทหนึ่งนะครับอยู่ใน หมวดของคดีไม่มีข้อยุ่งยากไอการเป็นคดีไม่มีข้อยุ่งยากเนี่ยมันจะเป็นยังไงการเป็นคดีไม่มีข้อยุ่งยากเนี่ยพิจารณาเหมือนคดีแพ่งธรรมดาแต่สามารถยื่นคำให้การได้ในวันนัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการขานนัดยื่นคำให้การหรือการได้รับหมายแล้วไม่ยื่นคำให้การภายในกำหนดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย หน้าหมายศาลเลยเนี่ยศาลจะบอกว่าคดีไม่มีข้อยุ่งยากให้ยื่นคำให้การได้ในวันนัด ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะไม่ค่อยมีการชี้สองสถานกันนะครับตอนนี้ถ้าท่านถูกฟ้องคดีผิดสัญญาเงินกู้แล้วเนี่ยเราจะมีเทคนิคการสู้คดียังไงนะครับซึ่งจะเป็นข้อวันนี้ทนายกฤษดารวบรวมมาให้ประการแรกนะครับก็คือตัวโจทก์หรือทนายความโจทก์เนี่ยเขาได้ร่างคำฟ้องมาเนี่ยคำฟ้องเนี่ยอ่านแล้วเข้าใจไหมเคลือบคลุมไหมนะครับสามารถต่อสู้ได้ตามกฎหมายหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการฟ้องเรื่องการฟ้องควบคุมเคลือบคลุมนะครับ สองเนี่ยคือมีการส่งมอบเงินที่กู้ยืมหรือเปล่านะครับแล้วก็มีการทำสัญญาลงลายมือชื่อไหมนะครับลงในมือชื่อผิดช่องไหมลงในช่องผู้กู้ไหมลงในช่องผู้ให้กู้หรือไปลงในช่องพยานซึ่งก็จะต้องดูรายละเอียดในแต่ละเคสไปนะครับแต่โดยหลักแล้วเนี่ยถ้าจะฟ้องคดีได้หนึ่งก็คือมีสัญญาสองก็คือมีการลงลายมือชื่อนะครับแล้วก็มีการส่งมอบเงินถ้าไม่ได้รับการส่งมอบเงินตรงนี้ก็เป็นหลักฐานในการสู้คดีได้นะครับสาม ท่านได้รับเงินครบถ้วนตามที่ระบุในสัญญาไหมนะครับและมูลหนี้ดังกล่าวเนี่ยมันเป็นมูลหนี้โดยชอบไหมอย่างเช่นเป็นหนี้พนันเป็นหนี้ที่เกิดจากการค้าบริการทางเพศนะครับหนี้จากการเล่นพนันเนี่ยฟ้องคดีได้ไหมนะครับหรือเป็นหนี้ที่รวมดอกเบี้ยเกินอัตรากำหนดมาด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดหรือเป็นประเด็นในการที่ทำให้ท่านเนี่ยต่อสู้คดีได้นะครับสี่นะครับก็คือเป็นหนี้ที่มีการชำระแล้วหรือไม่เพียงใดและการชำระเงินเนี่ยมันถูกต้องไหมมีการแก้ไขสัญญาเงินกู้ให้เกินกว่าที่ได้รับไปจริงๆไหมนะครับซึ่งกระบวนการตรงนี้นะครับเป็นจุดที่สามารถท่านเนี่ยสามารถใช้หรือมอบหมายให้ทนายความเนี่ยใช้ทำคำให้การต่อสู้คดีได้นะครับ ห้าก็ในส่วนของว่า ดอกเบี้ยเนี่ยมีการเรียกกันเกินอัตรากำหนดไหมเมื่อเกินอัตรากำหนดแล้วเนี่ยจะนำไปคิดเป็นต้นเงินยังไงจะมีการชำระยังไงแล้วก็หกก็คือในส่วนของว่าหนี้ดังกล่าวเนี่ยขาดอายุความหรือเปล่าก็เป็นข้อต่อสู้คร่าวๆนะครับถ้าจะปรึกษาเกี่ยวกับการถูกฟ้องคดีกู้ยืมเงินนะครับหรือการฟ้องคดีกู้ยืมเงินเนี่ยสามารถปรึกษาทีมงานทนายกฤษดาได้นะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ